แฟชั่นสี่สาว BLACKPINK สวยสะกดใจบลิงในงานเลี้ยงพระราชวังบักกิงแฮม ชวนติดตามแฟชั่น BLACKPINK ร่วมงานเลี้ยงฉลองสัมพันธ์ทางการทูตที่พระราชวังบักกิงแฮมประเทศอังกฤษกลายเป็นที่ฮือฮาสำหรับแฟนๆทันทีหลังจากสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK จีซูเจนนี่โรเซ่และลิซ่าได้ไปเยือนพระราชวังบักกิงแฮมกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในงานเลี้ยงฉลองครบรอบ 140 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศอังกฤษกับประเทศเกาหลีใต้ท่ามกลางกระแสชื่นชมแฟชั่นออกงานของทั้งสี่สาวที่เรียกได้ว่าสไตลิสต์ทำถึงสุดๆวันนี้ทีมงานไทเกอร์ไม่รอช้าขอพาทุกคนนั่งเครื่องบินไปลอนดอนเพื่อส่องแฟชั่น BLACKPINK ที่พระราชวังบักกิงแฮมทันที 1. จีซูอวดลุคลูกคุณหนูสวมชุดราตรีหรูจากคริสเตียนดิออร์เริ่มต้นจากพี่ใหญ่ของวงอย่างจีซูที่เลือกสวมใส่ชุดราตรีแขนพับสีดำจากแบรนด์คริสเตียนดิออร์ คริสเตียนดิออร์ คอลเลกชันรีสอร์ทปี 2024 พร้อมด้วยกระเป๋าโมโนแกรมสีเงินจากแบรนด์เดียวกัน สำหรับลุคนี้ของจีซูเรียกได้ว่าถูกใจบลิงสุดๆ เพราะเธอเลือกนำเสนอสไตล์ใหม่ๆ ด้วยการทำผมระตรงจับคู่กับหน้าม้าน่ารักๆ พร้อมสวมใส่เครื่องประดับทั้งต่างหูสีเงินขนาดเล็กและกำไลข้อมือสีดำ เรียกได้ว่าหรูหรามาตั้งแต่เดินเข้างานเลยจริงๆ 2. เจนนี่ฟาดลุคเจ้าสาวหยิบชุดราตรีแขนยาวถือกระเป๋าคลัชคู่ใจ ส่วนพี่คนรองอย่างเจนนี่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นมีหรือจะพลาดขอฟาดลุคเจ้าสาวสุดหวาน ด้วยการสวมใส่ชุดราตรีสีขาวแขนยาวเปิดไหล่ และในครั้งนี้เธอก็ได้เลือกใช้กระเป๋าคลัชสีเงินแวววาวเป็นไอเทมคู่ใจ พร้อมเสริมความทะมัดทะแมงด้วยรองเท้าส้นเตี้ยสีดำที่เข้ากันได้ดีจนยากจะละสายตา ส่วนการทำผมบอกเลยถึงจะดูธรรมดาแต่หรูหราสุดๆกับการไดตรงแทรกกลางเปิดหูนิดๆปิดท้ายด้วยโทนการแต่งหน้าที่เน้นงานผิวบ่งบอกความเป็นตัวเองได้อย่างลงตัว 3. โรเซ่พลิกมาเซ็กซี่ฟาดเดรสดำกำมะหยี่ crazy แบบสุดๆ มาถึงสาวสวยเจ้าของเสียงร้องทรงเสน่ห์อย่างโรเซ่ก็ขอหยิบชุดราตรีเกาะอกกำมะหยี่สีดำมาเป็นตัวชูโรงในการร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำพร้อมเสริมราศีผู้ดีด้วยกระเป๋าคลัชสีดำและรองทรงปั๊มปลายแหลมสีเข้มช่วยเติมเต็มความเป็นคุณนายได้อย่างลงตัวส่วนเรื่องหน้าผมบอกเลยแฟนๆมีอึ้งกับการรวบผมเอาไว้ครึ่งหัวจับคู่กับโบสีดำที่ช่วยขับผมสีบลอนด์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ เธอยังเลือกปล่อยปอยผมให้ปรกลงมาด้านหน้านิดนิดหน่อยหน่อยบอกเลยงดงามไม่ใช่น้อยทำแขกตะลึงกันทั้งงาน 4. ลิซ่าฉายแววเจ้าหญิงสะกดใจบลิงในชุดราตรีสีฟ้าคราม มาถึงคนสุดท้ายมักเน่ น้องเล็กของวงอย่างลิซ่าดูแล้วใจกล้าสุดๆ เพราะเลือกโทนสีของชุดให้ตัดกับพี่ๆอีก3คน โดยเธอตัดสินใจสวมใส่ชุดราตรีสีฟ้าครามหรือสีอความารีน ที่มาพร้อมเคป ผ้าคลุมไหล่ ผ้าทูสุดหรูจากแบรนด์จอร์จโฮไบกาจอร์เจสฮอปเปยกาก่อนเสริมความสง่าด้วยสร้อยคอเส้นเล็กระยิบระยับและผมหน้าม้าที่เป็นเอกลักษณ์ หลังจากแสกกลางเปิดหน้าผากมานาน บอกเลยว่าสง่างามราวกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย